สำหรับคลิปชุดนี้เป็นแบบฝึกหัดลอการิทึมชุดที่ 8 ซึ่งจะกล่าวถึงการประยุกต์ใช้งานล็อก ซึ่งประกอบด้วย การหาค่าโดยประมาณของจำนวนที่อยู่ในเครื่องหมายราก และการหาคำตอบของสมการหรือระบบสมการเอ็กโพเนนเชียลเชิญเลยครับ สำหรับข้อนี้เป็นการใช้สมบัติของล็อก หาคำตอบของสมการเอ็กโพเนนเชียล เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ เลขยกกำลังยกกำลังอีกทีนำกำลังมาคูณกัน เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราสามารถเขียนได้เป็น 3 ยกกำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบด้วย ตอนนี้ เลขยกกำลังฐานเดียวกันคูณกันนำกำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราจึงเขียนได้เป็น 3 ยกกำลัง 1 คูณกับ 3 ยกกำลัง x 4 ย้ายมาด้านซ้ายกลายเป็นเครื่องหมายลบ ครับเลขชี้กำลังเป็น 1 เราไม่นิยมเขียน ต่อไปตอนนี้เรามีสิ่งที่เรามีอยู่ในกระเป๋า a ยกกำลัง2ลบ 3a ลบ4นะครับพจน์ท้ายเป็นลบพจน์กลางเป็นลบ นะครับต้องมีบวกพจน์1ลบพจน์1และเครื่องหมายลบต้องมีค่ามาก เพราะฉะนั้นชุดนี้แยกตัวประกอบได้เป็น a ลบ4 a บวก1ครับสมการของเราจึงเป็น 3 ยกกำลัง x บวก1คูณด้วย 3 ยกกำลัง x ลบ4เท่ากับ 0 เงื่อนไขที่ 1 3 ยกกำลัง x บวก1เท่ากับ 0 ได้ 3 ยกกำลัง x เท่ากับลบ1ครับชุดนี้ใช้ไม่ได้ เนื่องจากอะไรครับ เลนของ expo ต้องเท่ากับ r บวกนะ ข้อนี้เป็นลบใช้ไม่ได้ ต่อไปไปดู วงเล็บที่2 3x ลบ4เท่ากับ 0 ได้ 3 ยกกำลัง x เท่ากับ 4 เสร็จแล้วเราเทคล็อกทั้งสองข้าง เทคล็อกฐาน 10 นะครับ ทั้งสองข้าง ซ้ายมือจะเป็นล็อก 3 ยกกำลัง x เท่ากับล็อก 4 ซึ่งล็อก 4 ก็คือ ล็อก 2 ยกกำลัง 2 นั่นเอง มาดูข้อนี้ ล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน ล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก เพราะฉะนั้นเราจะได้ x ล็อก 3 เท่ากับ 2 ล็อก ขอด้านนี้ อยากได้ x ตัวเดียว นะครับ นี่คือคำตอบ หรือ อาจจะเขียนให้เป็น นะครับ ตอบข้อนี้เป็นเช่นนี้ครับ ข้อนี้เป็นการหาคำตอบของระบบสมการ คือมีสมการ2สมการ เริ่มต้นด้วยสมการที่1นะครับ เราจะใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลัง มาเขียนใหม่ เขียนได้เป็น 2 ยกกำลัง x คูณด้วย 2 ยกกำลัง y ด้านขวามือตอนนี้มาดูนิดนึง ครับเราสามารถเขียนได้เป็น 3 คูณ 2 ทั้งหมดยกกำลัง y ซึ่งเท่ากับ 3 ยกกำลัง y คูณด้วย นะครับตามคุณสมบัติของเลขยกกำลัง เสร็จแล้วเนื่องจากเลนของ x โปเป็นจำนวนจริงบวก นะครับไม่เป็นศูนย์ เราจึงหารตลอดด้วย 2 ยกกำลัง y แล้วจะเทคล็อกทั้งสองข้าง จึงได้สมการเป็นล็อก 2 ยกกำลัง x เท่ากับ ล็อก 3 ยกกำลัง y ล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก เพราะฉะนั้นเขียนได้เป็น x ล็อก 2 เท่ากับ y ล็อก ทำซ้ายมือให้มี x ตัวเดียว จะได้ x เท่ากับ y คูณด้วยล็อก 3 ส่วนล็อก 2 เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน เสร็จแล้วมาดูสมการที่2เรา take log เข้าไปเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็จะกลายเป็น อันที่2 take log ก็เป็น log 3ยกกำลัง x ลบ1เท่ากับ log 2ยกกำลัง y บวก1 log ของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณ log เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น x ลบ1 log 3เท่ากับ y บวก1 log 2แจกแจงครับ จะได้ x log 3ลบด้วย log 3เท่ากับ y log 2บวก log 2เสร็จแล้วจัดรูปสมการให้ดี ย้ายตัวแปรมาไว้กับตัวแปรตัวเลขไว้กับตัวเลขครับนั่นคือเราจะย้ายก้อนนี้มาซ้ายมือ ย้ายก้อนนี้ไปขวามือนะครับเสร็จแล้ว เราจะนำก้อนนี้ มาแทนส่วนที่เป็น x เลยนะครับเสร็จแล้วก้อนนี้ ย้ายไปด้านซ้ายมือจะเป็นลบด้วย ก้อนนี้ย้ายไปด้านขวามือจะเป็นบวก ล็อก3บวกล็อก2เสร็จแล้ว เรามาจัดการชุดนี้ทั้งชุด ลำดับแรกดึง y ไปก่อน ลำดับที่2จัดการพจน์นี้แล้วมาบวกเศษส่วนกับพจน์นี้ ดึง y ไปได้ y ล็อก3ยกกำลัง2ลบด้วยล็อก2ยกกำลัง2ส่วนด้วยล็อก2ขวามือคงเดิม ซ้ายมือเราจะจัดให้เหลือ y ตัวเดียว นะเราก็ต้องย้าย นี้ไปคูณ ก้อนนี้ซึ่งเป็นผลต่างกำลังสอง เราต้องย้ายไปหาร ซ้ายมือเหลือ y ตัวเดียว 2เสร็จแล้วนะครับล็อก3บวกล็อก2ไม่เป็น0แน่นอน สามารถตัดทอนได้ เพราะฉะนั้นจะเหลือ y เพียงล็อก2ส่วน ต่อไปเราไปดูค่า x x เท่ากับ y ผมก็เอา y มาก่อน คูณกับก้อนนี้ ล็อก2ไม่เท่ากับ0ตัดทอนได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเหลือเพียง คำตอบที่เป็นคู่อันดับ x y นี่คือคำตอบของระบบสมการครับ การประยุกต์ใช้งานล็อกในข้อนี้เป็นการ หาค่าโดยประมาณ ของจำนวนที่อยู่ในเครื่องหมายราก ขั้นตอนการ หาจะประกอบด้วย2ขั้นตอนก็คือเรา take log แล้วก็ anti log กลับมา โดยใช้ตารางล็อกเริ่มเลยนะครับ เราจะให้จำนวนนี้เท่ากับ n ครับแล้ว take log ทั้งสองข้างเป็น log n เท่ากับ log ข้อนี้ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ครับก็ได้เขียนได้เป็น 2.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน5อย่าลืมนะครับ ลำดับราก กลายมาเป็นส่วน เลขชี้กำลังกลายมาเป็นเศษ ใช้คุณสมบัติของล็อกล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก กลายเป็น2ส่วน5ล็อก 2.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3ใช้คุณสมบัติล็อกอีกครั้งหนึ่ง ล็อกของผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อก ก็จะได้2ส่วน5วงเล็บล็อก 2.3 บวกล็อก 10 ยกกำลังลบ 3ล็อก 2.3 เราสามารถหาได้จากตาราง นะครับก็คือค่านี้นั่นเอง ล็อก n เท่ากับ2ส่วน5วงเล็บ 0.3617 ล็อก 10 ยกกำลังลบ 3ข้อนี้นะครับ เราเทคล็อกฐาน 10นะครับล็อกของเลขยกกำลังเท่ากับกำลังคูณล็อก ดึงลบ3ลงมาก็จะเป็นลบ3คูณด้วยล็อก 10ฐาน 10ล็อก 10ฐาน 10ได้1ครับมันก็จะกลายเป็นลบ3จัดการบวกลบเลขให้เรียบร้อยได้ลบ 1.0553 นะครับเป็นจำนวนลบ นะครับเราแยกเป็น2ส่วน mantissa กับ characteristic แล้วทำส่วนที่เป็น mantissa ให้เป็นจำนวนบวกนะครับ แยกได้เป็น ลบ 0.0553 บวกด้วยลบ 1เสร็จแล้วทำก้อนนี้ให้เป็นบวก โดยการบวกเข้าไป1แล้วลบทิ้งไป1นะครับ ลบทิ้งไป 1 ได้เลขมาเป็น 0.9447 ก็หลังได้ลบ2เสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนนี้นะครับทำการ anti log กลับ เรามีเลขนี้อยู่นะครับไปดูตาราง log 8.8 นะครับได้ 0.9445 log 8.81 ได้ 0.9450 เพราะฉะนั้น log 9 0.9447 ต้องอยู่ระหว่างนี้ครับเราก็มาเทียบเลย8 log 8.8 อ่านค่าได้ 0.9455 4 4 5 log 8.81 อ่านค่าได้ 0.9450 เรามี 0.9 ให้เป็นล็อก x ซะเสร็จแล้วเราก็เทียบสัดส่วนครับจะกลายเป็น x ลบ 8.8 นะครับขั้นตอนแรกนะครับใช้ตรงนี้เป็นตัวตั้งตัวบนเป็นตัวลบ x ลบ 8.8 ขวามือก็เป็น 0.9447 ลบด้วย 0.9445 ข้างล่างใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งตัวนี้เป็นตัวลบได้ 8.81 ลบด้วย 8.8 ฝั่งนี้ได้ 0. ได้เลขอะไรมาได้ x ลบ 8.8 ส่วนด้วยฝั่งขวามือ ได้0 จุดเท่าไหร่ดี47ลบ45 0 0 2ข้างล่างหารด้วย เพราะฉะนั้นได้ x ก็เท่ากับ2ส่วน5คูณด้วย 0.1 บวกด้วย 8.8 ได้ตัวเลขอะไรมานะครับได้ตัวเลขเป็น 8.804 เพราะฉะนั้นนะครับจะกลายเป็น log n เท่ากับ log ต่อไปมาถึงก้อนนี้ เขียนได้เป็นนะครับกระบวนการย้อนกลับ ผลบวกของล็อกเท่ากับล็อกของผลคูณ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปว่า n เท่ากับ นี่คือค่าโดยประมาณครับ ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์ เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เช้าจนเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขและสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ